เดือดนาทีเผชิญหน้าของทหารไทยกับทหารเขมรนะครับในระหว่างเดินลาดตระเวนไปเจอกันที่แนวลาดตระเวน และในคลิปวิดีโอนะครับเขมรก็ได้พยายามที่จะดึงสลักระเบิดเพื่อข่มขู่ทหารไทยลองไปรับชมคลิปวิดีโอกันเลยครับ
ไป
จำเลย
อย่าดึงระเบิดอ่ะ
คุณจะดึงก็ดึงดิระเบิด
ครับ
ตายก็ไปก็ไป
ครับ
ไปก็ไปเหมือนกัน
ดึงดิ
ครับ
เอาดิดึงก็ดึง
ครับ
เดี๋ยว
ครับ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 เฮ้ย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 ครับ
เดี๋ยวคุยกันก่อนคุยกันก่อน
ไม่คือ
ลงไปลงไป
ให้มันแล้วมัน
ลงไป
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวตัวหน้า
คือตรงเนี้ยเอา
มันนาน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ให้มันเคลียร์บริเวณนี้ก่อนหัวหน้าฟังผมก่อน ให้มันเคลียร์บริเวณนี้ มันจะได้ไม่เหนื่อยกัน ต่างคนต่างรับคำสั่งข้างบนเหมือนกัน อย่างเงี้ย
ก็ทำไม
គាត់ថាឲ្យយើងចាញ់ពីទៅនេះទៅគាត់ដេញយើងទៅហើយ
หา
ឥឡូវបើជាមេនៅហ្នឹង
บอด
ผมก็ถอย
คำสั่งเจ้านายให้มันอยู่นี่
ចូលទៅមកបើជាថាលើមកទេ
ก็ถอยแค่นี้เดียว แล้วผมก็มีหน้าที่รับคำสั่งเหมือนกัน คือดันออกไปเหมือนกัน เพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ย ให้มันพื้นที่มันโล่ง
ឲ្យให้ผมไปยังไม่ได้โตอัดกันบานเต
ผมไม่ได้ให้ไปนู่น ให้อยู่แค่นี้ ให้หมดสายตากัน
เดินไปแค่19ตรงเนี้ย
ไม่ต้องประชันสายตากัน
ตอนนี้กำลังเราบีบลงแล้ว บีบอย่างเดียว ไม่ได้
គាត់សួរថាអីណាមេមេណាមកមេមេគិតមកហើយមេគិតមកនិយាយហើយអុយទៅហៅមេគិត
การแดนไทยอยู่ไหนล่ะทางนั้นขึ้นมาแล้ว
ហៅ
ไปกันเลย
អត់មានมีเลยไปไม่ดีกำลัง
หมดเวลาแล้วเดี๋ยวฝั่งนู้นจะขึ้นมา
ทางนู้นขึ้นมาแล้วไอ้บีบเลย
กำลังทางน้อยได้ประบองมันถอยเท่าโอเคบอง
ไปเราบีบ
กอง
เอาตามนั้นเราจะ
ถอยไป
ดังเข้าไป
ถอยถอยถอยก็คือถอย
ครับ
ไม่แล้วไม่มีอะไรขึ้นมาอีกแล้วถอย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 เท่านั้น
แค่นี้
อย่าไปจับระเบิดอ่ะ
ไปไปถอยไปบองถอย
ชอบใจ
ไม่
ชอบจำคน
คุณจะดึงเกมอะไรนานขนาดนี้ไม่ได้
ไปผู้กอง
ไป
บองเงินมีบอง
โอเคมาไปพี่ไทย
กำลังทางเริ่มไม่ได้
รถ
ถอยถอยถอยไปถอยไป
การปะทะกันเกิดขึ้นไป
ไปแดนไทยไปพาน้องไปไปแดนไทยพาไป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 ผมก็ไม่ปัญหาเหมือนกัน
ไป
จำตะโกน
ถอยถอยถอยก่อน
บองตัวตรง
คุณไม่ต้องมาดึงเกมอะไรหรอก
ดังไห้
บองประมีบองไทย
โ
อ้กำลังเหรอ
ปืน
เฮ้ยถือเข้ากองไก่หน้าเรามือฮะ
อยากปะทะใช่ไหมอะไรเลยอะไรเลยอะไร
เอาออกจากกองไก่
อะไร
เดี๋ยว
อะไรเด้อะไรเด้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้ต้นไม้อะ
ไอ้หลบอยู่ต้นไม้ออกมาด้วยอ่ะ
ไอ้เด้ไอ้เด้
ខ្ញុំប្រាប់ស្ដាប់បទបញ្ជាថ្នាក់លើសិន
ก็รายงานปกติก็แค่ห่างจากสายตากัน
บอกผู้ใหญ่ว่าต่างคนต่างถอยเท่านั้นแหละ
ខ្ញុំរង់ចាំបទបញ្ជាពីថ្នាក់លើសិន
บอกผู้ใหญ่ให้รายงานบอกว่าต่างคนต่างถอย
คำสั่ง
ซึ่งจากคลิปวิดีโอทุกคนจะเห็นนะครับว่าทหารไทยของเราไม่ได้มีท่าทีที่จะกลัวทหารเขมรหรือระเบิดของเขมรแม้แต่นิดเดียว พร้อมยังผลักไล่กดดันให้ทหารเขมรนั้นถอนกำลังออกไปจากพื้นที่ตรงนั้นเนื่องจากพื้นที่ตรงนั้นเป็นของอธิปไตยไทยที่ทหารไทยเรายึดได้สำเร็จแล้ว แต่เขมรยังคงตีมึนที่จะเดินรุกล้ำเข้ามานะครับก็เลยได้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประเด็นเด็ดมาให้ทุกท่านได้รับรู้รับชมกันประมาณนี้เดี๋ยวมีข่าวสารหรือประเด็นอะไรเพิ่มเติมผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับรู้กันต่อไปขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์และก็กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ